คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราครับเราก็ยังอยู่ในค่าย พี จี นะครับเกมตามนี้เลยนะครับทุกคนก็นะครับก่อนอื่นเลยมีคนดูนะครับขอผมมานะครับว่า ขอเกมเทศกาลดอกไม้ไฟ พี จี ครับจัดไปครับผมก็ตามตามนี้เลยแล้วกันเนาะมีเศษอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับเกมนี้มาวัดกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับเทศกาลดอกไม้ไฟนะครับทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวถ้ามันรอดไม่รอดยังไงนะครับทุกคนก็นี่นะครับไปไวเลยนะครับทุกคน bet สาม bet สี่ไปก่อนไหมโอเคจัดไปครับทุกคนถ้าไม่รอดจริงๆเดี๋ยวผมจะเติมเข้ามาต่อเนื่องเลยนะทุกคนนะครับเพราะว่าผมเองก็ลองก่อนเฉยๆเผื่อไม่ต้องไม่ต้องเติมเพิ่มแล้วก็ได้ถอนนะครับทุกคน <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ รอบแรกก็เกือบ scatter มาแล้วอะครับทุกคนอ่ะมาอีกแล้วให้ลุ้นกดไปเลยก็ไม่ได้ ใจร้อนนะครับเนี่ย <laughs> ก็เล่นอยู่ในเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับทุกคนรอบนี้น่าจะนอนไวนะครับปกติแล้วผมนู่นนะตีสองตีสามกว่าจะเล่นนะครับ บอกฝันดีตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วกันนะวันนี้สำหรับคนนอนเช้าก็น่าจะได้เห็นนะครับสำหรับคลิปที่ผมลงตอนดึกๆแบบนี้นะครับโอ้โหวายมา มันเป็นยังไงเอ่ยเกมนี้ ตอนนี้เป็นสองร้อยแล้วทุกคนได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับจะดูนะ น้อยมากนะทุนที่พี่ผมเล่นนี่ไม่ไม่เคยร้อยห้าสิบนี่ไม่เคยเลยนะอย่างต่ำๆนี้สองร้อย สามร้อยนะครับทุกคนเราก็ต้องเบ็ดเบาๆไปก่อนมันถึงจะไม่ร่วงง่ายๆนะทุกคน อื้อหือ scatter เป็นยังไงนะครับเกมนี้เอ้ยมาหรือเปล่ากำลังถามหา scatter เลยทุกคนโอ้โหกดไปเลยอดเลยครับทุกคนเอ้ามาเปล่าโอ้โหก็ยังไม่มาเดี๋ยวเราต้องปล่อยให้เขาไหลไปเองแล้วกันนะทุกคนมองดูแล้วกดกดไวไม่ได้นะครับทุกคนอ่ะมีต่อวายตกลงมาเรื่อยๆสวยผุมาช่องแรกไม่มา กลับมาเท่าทุนแล้วครับผมน่าจะแย่อยู่นะครับทุนน้อยนี่แต่เรายังไม่ได้ overbet นะครับทุกคน ตอนนี้ ร้อยยี่สิบเก้า แล้วครับผม โอ้โห เปิดโทโบวัดไปเลย มา มา มาดิ โอ้โห เหลือร้อยแล้วครับทุกคน อะไรครับเนี่ย ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ต่ออีก มีต่ออีกไหม มีต่อครับ ได้เจ แล้วก็ไม่มีต่อแล้วครับทุกคน กลับมาร้อยกว่าเหมือนเดิมครับผม ชอบหมุนเร็วหรือเปล่า สวย ไม่มีต่อนะ โอ้โห มองดูแล้วจะขึ้นยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ปิดโทโบก่อนแล้วกันทุกคน เหลือร้อยเดียวละ ถึงจะหมดก็ไม่เสียดายนะครับทุกคน เพราะเราเอามาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มัน มัน มันมีค้างอยู่แล้วนะ มาลองก่อนไม่เสียหายอะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเติมเพิ่มได้นะครับ ถ้าเติมเพิ่มก็เติมแค่สักห้าร้อยนะครับทุกคน รางวัลก้อนโตไปก่อนเลยครับ โม้ไปโม้มาได้มาร้อยยี่สิบครับทุกคน เอาแล้วกลับมาแล้วนะครับ ทุนของเรา ต้องปั้นให้ได้ดิ อยู่มานานแล้วเนี่ย สี่ห้านาทีแล้วเนี่ยทุกคน scatter มาหรือเปล่าครับ ช่องที่สี่ โอ้โห ไหลหายออกไปหมดเลยทุกคน ช่องที่ห้าครับ ชืบ เอ้ย มาแล้วครับทุกคน bet ห้านะ ปั่น auto นะครับ อ่า สิบการหมุนนะครับ ทุกคนไปดูกันนะว่ามันจะมีความพิเศษยังไงนะครับผม สำหรับ scatter นะทุกคน อ๋อ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นความพิเศษของเขาเลยนะครับ ได้ K แล้วยังไงต่อ ไม่มีอะไร อ๋อ น่าจะล็อก Y แน่ๆเลยทุกคน เมื่อกี้มี Y ช่องกลาง Y จะมาช่องสามสี่ห้าเหรอ นี่ไง แต่ก็ไม่มีหน้าลาย อ๋อ นี่ไงทุกคน โอ้โห ถ้า Y ลงมาเพิ่มข้างหลังนี้สุดนะ เกมนี้พอจะรู้แล้วครับทุกคน แต่เราไม่ได้เลยสิ <laughs> สวย เออ สวยครับ หมดแล้วครับ Y หายไปไหนเนี่ย เงินรางวัลก้อนโตครับทุกคน ร้อยเก้านะครับ ดอกนี้ พอได้อยู่ทุกคนขึ้นมา สามร้อยแล้วครับผม รางวัลรวม สอง อ่า รางวัลรวม ร้อยเก้าสิบสี่ ครับ โอ้โห ได้ปั่น auto scatter ผมรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวก็เป็น สามร้อยห้าสิบ แล้วอย่าไปหยองเลยทุกคนไปต่อเลยครับ เพราะเราเอาทุนน้อยมานะครับ ตอนนี้กำไรแล้วด้วยนะครับผมก็กำไรประมาณ สองร้อย แล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันนะครับ เป็น bet เอ่อ bet สิบเหรอ มันมี bet โอ้โห ต่อไป ยี่สิบ มันในนี่ไปนะทุกคน bet เก้าแล้วกันนะทุกคน ก็ ทูมอโร่จริงๆแล้วชอบ bet เก้าอยู่แล้วนะครับ ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> นี่นะ คอนเซปต์เดิมเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็มาเดี๋ยวเราปั่นไปต่อแล้วกันนะครับทุกคน bet เก้านะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงครับทุกคน วายมาช่องกลางนะ รางวัลก้อนโตครับ ดอกนี้ สองร้อยสิบหก เอาแล้ว น่าจะรอดแล้วนะครับทุกคน ยังไงผมก็แบ่งกำไรกลับถอนดีกว่าทุกคน ดีกว่าเติมเพิ่มนะ ไป เดี๋ยวจัดต่อ bet เอ่อ bet เก้าอ่ะ เดี๋ยวค่อยเพิ่มนะทุกคน เป็น ห้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้ เอ้า อย่างนี้ scatter ก็มาดิครับ bet เก้าเข้า scatter อีกนะครับทุกคน สวย อย่างแจม scatter เอาเฮ้ยวายล็อกแล้วทุกคน มันต้องมาเพิ่มนะ ถ้ามาเพิ่มจะสุดนะครับสำหรับวาย เนี่ยไม่มีมานะ เสียดายตรงนี้นะครับทุกคน โอ้โห เกลือหรือเปล่าครับเนี่ย ห้ารอบสุดท้ายครับ อุ๊ย อื้อหือ คิดว่าวายจะล็อก ช่องสามกับห้า อื้อหือ มาซะแบบ มันน่าล็อกให้เรานะ <laughs> น่าจะแตกหนักเลยนะทุกคน โอ้โห จบแล้วครับทุกคน ก็รางวัลรวมไปที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับทุกคน โอ้โห จบแล้ว หกร้อย ครับทุกคน อะไรครับเนี่ย มันคารังคาซังยังไงก็ไม่รู้นะ มันแบบ มันเหมือนจะแตกแต่ไม่แตกนะครับทุกคน ก็เอาอีกสัก สักนิดแล้วกันเนาะ อีกสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวแถมไป โอเค เดี๋ยวจัดไปนะทุกคน เพิ่ม bet สักหน่อยนะ เอาเป็น bet bet สิบพอมา เพิ่มทีละอันนะ เอ้ย เพิ่มทีละ bet <laughs> ก็กลัวว่าจะร่วงเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เสียดาย วายมา ดอกนี้ ร้อยแปดสิบ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย พอเลยแล้วกันนะครับทุกคน ถ้างั้น ก็เดี๋ยวถอน เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นี่แหละครับทุกคน ก็ได้กำไรเน็ตๆเลยนะครับ ประมาณ ห้าร้อย กว่า หรือประมาณ ห้าร้อย เนาะ ก็ตีเป็นเลขกลมๆ ห้าร้อย แล้วกันนะครับทุกคน รอดนะ ไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับทุกคน สรุปแล้ว ก็คนที่ขอมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ผมเล่นอยู่ช่วงตีหนึ่งนะครับทุกคน ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไป และก็ผลงานต่อไปนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคน ฝันดีครับ